สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเข้าพื้นที่ฟุตบอลโลก โซนยุโรปกลุ่ม K รอบคัดเลือกนะครับหรือ World Cup สองพันยี่สิบหก นะครับอ่าแฟนๆสิงโตคำรามมาทางนี้ครับมาทางนี้อ่า ใกล้เข้ามาแล้วครับที่จะ kick off กันใน FIFA Day ในเดือนมิถุนายนนะครับเรามาดูว่าโปรแกรมทีมชาติอังกฤษนะครับสิงโต คำรามเนี่ยจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับแม้ณขณะนี้ถึงปัจจุบันนี้กลุ่ม K นะครับฟุตบอลอังกฤษ ที่อยู่ในโซนนี้แหมแจ่มเหลือเกินนะครับแหมพี่ทูนะครับพี่ทูเคิลโทมัสทูเคิลนะครับทำทีม ก็ถือว่า เป็นไปตามความคาดหมายนะครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยอยู่กลุ่ม กลุ่มถือว่าไม่แข็งไม่แข็งโป๊กนะครับมีมีอังกฤษอัลบาเนียรัสเวียเซอร์เบียแล้วก็อัลเดอร่านะครับณขณะนี้ทีมชาติอังกฤษเนี่ยเก็บได้หกแต้มเต็มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดเนี่ย สองนัดชนะรวดเลยครับยังไม่เสียประตูนะครับอ่าแต่ว่า ในการแข่งขันสองนัดนะเตะอยู่ที่เวมบลีย์นะครับอ่า แมตต์ต่อไปนะครับแมตต์ต่อไปเนี่ยทีมชาติอังกฤษจะออกไปเยือนบ้างนะไปเยือนอัลเดอร่านะครับทีมอันดับบ๊วยของตารางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันก่อนเลยครับก่อนที่จะไปดูโปรแกรมกัน อ่าคะแนนตารางคะแนนดังนี้เลยครับอังกฤษนะครับแข่งสองชนะสองนะครับนี่ยิงได้ห้านะฮะ ก็มีอยู่หกแต้มเต็มนะครับตามมาด้วยอัลเบเนียนะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่สามแต้มลัตเวียนะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีอยู่สามแต้มนะครับ ส่วนเซอร์เบียจะเริ่มแข่งใน FIFA Day หน้าเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นแมตช์แรกนะครับ อัลเดอร่านะครับแข่งสองแพ้รวดเลยครับมีอยู่ศูนย์แต้มนะครับอยู่หลังอันดับบ๊วยของตารางนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับมีโปรแกรมที่จะไปฟาดแข่งกับอันเดอร่าในวันเสาร์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเวลาห้าทุ่มตรงโอ้แหม่ดูได้เลยอืม แต่ก่อนหน้าที่จะไปฟาดแข่งกับทางอัลเดอร่าเนี่ย ทีมชาติอังกฤษเนี่ย จะมีอุ่นเครื่องอยู่หนึ่งนัดนะครับเดี๋ยวติดตามข่าวกันอีกทีนะว่า อุ่นเครื่องเนี่ย แอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นโซมาเลียหรือว่า ทีมชาติอะไรแต่ว่ามาจากแอฟริกานี่แหละดังนั้นติดตามรับชมครับแมตช์อุ่นเครื่องก่อนหนึ่งนัดแล้วก็จะไป ยกพลพรรคไปที่อัลเดร่านะครับไปเล่นแมตช์ที่สาม ของกลุ่มกลุ่ม K นะครับก็คาดว่าน่าจะเอาชนะได้แล้วเนื่องจาก อัลเดร่าเนี่ยน่าจะถ้าเทียบกับทีมชาติอังกฤษเนี่ย ฟ้ากับเหวว่างั้นเถอะพูดกันตามตรงนะครับฟ้ากับเหว ก็หลังจากเดือนมิถุนาก็นู่นแล้วฮะเดือนกันยายนก็ว่ากันอีกทีก็ จะเปิดเวมบลีย์พบกับอัลเดร่าแล้วก็ไปเยือนเซอร์เบียในวันพุธที่สิบ ที่เก้านะครับหกที่เก้าเนี่ย ขออภัยนะครับวันนี้หกกันยายนเนี่ย ทีมชาติอังกฤษจะพบกับอันเดอร่าที่ที่เวมบลีย์แล้วก็ วันที่สิบกันยายนตรงกับวันพุธนะครับจะไปเยือนเซอร์เบียนะครับอ่าแล้วก็ข้ามไปเดือน อ่าตุลาคมนะครับตุลาคมนี้อังกฤษจะจะมีอุ่นเครื่องหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็ อุ่นเครื่องกับยูเครนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่าอังกฤษจะอุ่นเครื่องกับยูเครนแล้วก็ไปเจอกับลัตเวียก่อนอ่าแล้วก็ไปเจอกับลัตเวีย แล้วก็จะเปิดบ้านพบกับเซอร์เบียแล้วก็ จบอยู่ที่ เดือนพฤศจิกายนพบกับอัลเบเนียนะครับเอาหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเข้ารอบอัตโนมัติไปที่สหรัฐอเมริกา ไปที่เม็กซิโกหรือว่าแคนาดานะครับสามชาตินะเป็นเจ้าภาพใน ในฟุตบอลโลกสมัย สองพันยี่สิบหก นะฮะสมัยนี้ว่างั้นเนี่ยแอดมินชอบผมว่าสมัยไหนสมัยไหนสมัยนี้ <laughs> สมัยอิตาลีนู่น <laughs> World Cup สองพันยี่สิบหก นะครับอ่าสองพันยี่สิบหก ก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละฮะ ปีนี้สองพันยี่สิบห้าปีหน้าก็สองพันยี่สิบหกในเดือนมิถุนายนก็ฟาดแข่งกันแหมมันรวดเร็วครับรวดเร็ว เราเจอกันทุกวันทุกวันนะครับมันเร็วจริงนะครับแอดมินก็นั่งทำคลิป ตามความสุขของแอดมินเนี่ยขึ้นระบบ YouTube ทุกวันทุกวันเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับความสุขทางใจครับเงินที่ได้มาก็เอาไปทำบุญอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวร่วมเชียร์กันไปด้วยกันนะครับฟุตบอล สิงโตคำรามกลุ่ม K World Cup สองพันยี่สิบหก นะครับอ่ะติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ